สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องเกาหลีเกาใจเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการค้นหาร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ที่มีอยู่ในประเทศเกาหลีนะคะ อย่างเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ว่าเราอะอยากจะนั่งทานกาแฟหรือนั่งทานพวกชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราแบบไม่มีไม่มีเวลาเดินเยอะขนาดนั้น คือต้องไปที่อื่นต่อนะคะ อันนี้เพื่ออ่าประหยัดเวลานะคะ แล้วก็การค้นหาที่รวดเร็วนะคะ ก็จะมีแอปตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแอป Kakao Map ที่เขาใช้กันบ่อยๆในประเทศเกาหลี หรือว่าใช้ในปัจจุบันเนี้ยนะคะ ก็คือตัวนี้ เพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะคะะเดี๋ยวจะมีวิธีการยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เข้ามาที่แอป Kakao Map เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูตรงช่องนี้ ที่มีรูปถ้วยกาแฟสีส้มๆนี้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปเลย อันนี้อ่านว่าคาเฟ่นะคะ ก็คือคาเฟ่บ้านเรานั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองคลิกเข้าไปดูก่อน คลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บ ที่หน้าจอเขาจะโชว์ด้านด้านขวามือจะโชว์รูปภาพของร้านแต่ละร้านเลยนะคะ เราก็ลองเลื่อนๆดูก่อน เราเลื่อนดูแล้วถ้าเราชอบอันไหน ก็จิ้มเข้าไปเลยเรามีหลายร้านมากนะคะ มีหลายร้านมาก แต่ละร้านเขาจะบอกรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ด้านหน้าอย่างเช่น อ่า อย่างอันแรกอันเนี้ยนะคะ ชื่อร้าน เอสเพรสโซ นะคะ ก็จะมีบอกเบื้องต้นเห็นไหมคะ ด้านบนตรงนี้ สี่จุดสี่ ดาว แล้วก็มีรายละเอียดบอกอีกนิดนึงว่า จากที่เราอยู่เนี่ย เราใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่ แล้วก็มีที่อยู่ของร้าน มีเบอร์โทรของร้าน อย่างอันตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันข้างล่าง มีก้า เอ็ม จี ซี Coffee Coffee Shop อ่านี้ก็จะเป็น สี่จุดสาม ดาว แล้วก็ห่างจากที่เราอยู่ สองร้อยยี่สิบสาม เมตร อันนี้เป็นที่อยู่ แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสักหนึ่งร้านดูนะคะ ลองเข้า มีก้า เอ็ม จี ซี ดู นี่ เข้ามาแล้วที่หน้านี้ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ ให้เพื่อนๆดูตรงล่างสุดนะคะ มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ลองคลิกเข้าไปดู อ่า มันจะบอกเวลาเปิดปิดด้วยนะคะ อย่างตัวนี้เปิดแมเอลเปิดทุกวันนะคะ เปิด แปดโมง ถึง สี่ทุ่ม ก็จะมีรายละเอียดเว็บไซต์ของเขาด้วยนะคะ อันนี้เบอร์โทรก็เหมือนเหมือนอันหน้าแรก ละเอียดไปกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นรูปเหมือนกล้องวงจรปิดตรงนี้ไหมคะ อันเนี้ย อันเนี้ยเราสามารถจิ้มเข้าไปดูรูปภาพของร้านก่อนได้นะคะ แต่ลองคลิกเข้าไปดู อ่า อันนี้จะมีต้นไม้บังนิดนึงนะคะ เมกา นี่ อันนี้เป็นชื่อร้านของเขา สิ่งแวดล้อมข้างๆ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ติดถนนเลยอันนี้ เราก็จะดูบรรยากาศข้างๆได้ด้วย อ๋อ ข้างๆก็จะมีเหมือนกัน มี Compose Coffee ก็จะเป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะคะ อ่า โอเค พอเราดูอย่างนี้ปุ๊บ เราเห็นแล้วนะคะว่าร้านมีลักษณะแบบนี้ อ่ะ เราอยากจะไป ทีนี้เราดูว่า ตรงที่เราอยู่อ่ะ มันจะไปยังไงและมันห่าง ห่างหรือไกล ไกล เออไกล อ่ะ พูดผิดอีกละ ไกลหรือใกล้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็เพื่อนๆเห็นรูปคล้ายๆระบบนำทางนี้ไหมคะ เป็นลูกศร เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถดูได้ก่อนนะคะ ด้านบน มีรูปรถสองอัน มีรูปคนเดิน มีรูปจักรยาน อันนี้เราสามารถพรีวิวก่อนได้นะคะว่า ถ้า พรีวิวแล้วก็ จะบอกระยะทางนะคะว่าถ้าเราขับรถ เราจะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ กี่นาที แต่ถ้าเราเดินหรือว่าขี่จักรยานหรือว่าไปรถเมล์เราจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาเทียบดูนะคะ รถยนต์ รถยนต์ สองนาที ห้าร้อยสิบเก้าเมตร ถือว่าไกลไหม ก็ เกือบโลเนาะ ครึ่ง ครึ่งหนึ่งของกิโลพอดี ครึ่งครึ่ง แล้วถ้าไปรถ ถ้าไปรถไม่มี คือมันใกล้อ่ะ ล่ะ แล้วลองมา เป็นคนเดินมั่ง ถ้าเป็นคนเดิน เดินไปอยู่ที่ แปดนาที ห้าร้อยสิบเอ็ดเมตรนะคะ มีบอกด้วยนะคะว่า ยี่สิบสี่ แคล เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะ อ่า เราเห็นแล้วใช่ไหมคะ จากตรงเนี้ยที่เราอยู่นะคะ เราต้องไปตามทางนี้ ห้าร้อยสิบเอ็ด เมตร โทชัก อันนี้ปลายทาง จุดหมายปลายทาง เราลองพรีวิวดูนะคะ โดยเรามากดตรงนี้ก่อนเลย ดีเทล นี่ เขาจะบอกเลยค่ะ ผ่านอะไรมั่ง ผ่านอะไรมั่ง เป็นภาษาเกาหลีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่คุ้นชินภาษาเกาหลีก็ แค่เปิดดู ระบบ ข้างหน้า ว่า เดินไปไหนเลี้ยวไหนบ้าง แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ อ่ะ ร้านแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ ลองดูคาเฟ่ร้านอื่นไหม Starbucks ไหม อ่ะ Starbucks ไกลไหม จากด้านหน้ามันขึ้น เจ็ดร้อยหกสิบสาม อันนี้จากที่เราอยู่นะคะ ลองดู พรีวิวรูปก่อน Starbucks นี่ อันนี้ร้านที่สอง ถ้าเราอยากจะไปร้านนี้ นี่เราก็ดูก่อน สิ่งแวดล้อมข้างๆที่อยู่ข้างๆมีอะไร อืม เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ Starbucks สามจุดห้า ดาว เราลองพรีวิวดูไหม จากที่อยู่นะคะ จีฮึงชี ถ้าเราเดินไปก็ประมาณ สิบ สิบหก นาที เก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมตร อืม อันนี้ก็ถือว่าไกลอยู่นะคะ โอ้เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีหาร้านกาแฟ ง่ายๆนะคะ อย่างง่ายๆก่อน โดยที่แบบเรามาแล้วเราแบบไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เราก็ใช้แอปตัวนี้ช่วยนะคะ อันนี้อะไร อีดิยา อ่านว่า อีดิยาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ อีดิยาคอฟฟี่หรือเปล่า มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ลองใช้บริการแอปเขาดูนะคะ เพราะปกติถ้าเราจะไปไหนมาไหนเราก็ใช้แอปนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ จะดูผ่านแอป Kakao Map นี่แหละ รวมทั้งรถไฟ รถเมล์ ร้านอาหาร ธนาคารเราก็ดูตรงนี้นะคะ อ่า จบไปแล้วเนาะสำหรับ การใช้แอป Kakao Map เพื่อหาร้านกาแฟ อย่างง่ายๆนะคะ ถ้า ถูกใจ นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปมาอ่าคลิปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ